สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงทั้ง12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมเป็น Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ภายใต้หัวข้อเดียวกันที่ชื่อว่าเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปอยากไปฟังคำทำนายเลยก็ไปกด time stamp ด้านล่างใต้ description ที่กิ่งฟ้าเขียน time stamp เอาไว้ หรือ เลื่อนนะคะไปตามเวลาที่กิ่งฟ้าเขียนไว้ตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดอยากฟังชิวๆไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ฟังต่อเนื่องได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ แต่ตรงนี้นะคะมันก็เป็นการทำนายที่ เป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้รับกำลังใจ อะไรที่พี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนทำพลังงานไพ่แต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณอาจจะได้อะไรแบบประโยชน์เล็กๆน้อยๆกลับไปไม่มากก็น้อยจากคลิปของกิ่งฟ้านะคะแล้วก็อย่างเช่นเดิมสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้มาตลอดการทำคลิป YouTube 10 ปีนะคะ ก็คือลักษณะการพูดสไตล์การพูดคือเป็นการพูดแบบนี้อยู่แล้วนะคะ กิ่งฟ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของกิ่งฟ้าได้นะคะ เป็นตัวเองมาโดยตลอดเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลง มันจะมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ใน YouTube ด้านขวาของคุณนะคะ กดไปเลยนะคะ แล้วก็กดที่ playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อไปได้เลยต่อเนื่องเลยเนาะแต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตามสะดวกของแต่ละบุคคลที่หลาย ๆ ท่านอาจจะถนัดในการฟังแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทำนายจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Positive outlook decision promise of the future พระยายมราช พระอาทิตย์ค่ะ พระเกศ The Hermit, Knight of Pentacles, Five of Swords, Nine of Wands, Ace of Wands, Four of Cups, Five of Wands, The Oracle, King of Pentacles โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พลังงานของคุณมันจะขึ้นเหมือนในเรื่องของความคิดและการตัดสินใจมากกว่านะคะ แต่มันมีโอกาสที่คุณกำลังจะคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้อยู่นะ พลังงานขึ้นในเชิงคำว่ามันมีอนาคตที่ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น หรือคุณกำลังแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้ มีเรื่องต้องตัดสินใจจริงๆ เพราะว่าเนี่ยไพ่มันขึ้นเหมือน option แล้วเรื่องของการตัดสินใจ หรือบางคนอาจจะต้องบุกลุยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้การเงินของเราอาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือจำเป็นต้องใช้ตังค์ แต่ถามว่ามันจะหามากลบได้เหมือนเดิม หรือทบได้เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวมันก็หามาได้ ห้ามเรียกว่ากลบ เขาเรียกว่าหาเงินมาแบบ ทบในสิ่งที่หายไปได้ไหมได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าไพ่ยังขึ้น King of Pentacles อยู่จะแค่ว่าช่วงนี้มันใช้เงินเก่ง หรือมีเหตุจำเป็นบางด้านที่เราต้องใช้เงินไป แต่ถ้าเราบอกใช้เงินเพราะกิเลสหรือช้อปปิ้งเก่ง เราต้องหันกลับมาดูกระเป๋าตังค์เรานิดนึงนะคะว่าเราลำบากไหม <coughs> หรือใช้แล้วมันเป็นสิ่งที่ซื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมหรือว่ายังไม่จำเป็นต้องซื้อ อะไรที่มันยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งหาทางที่จะซื้อเพิ่มแล้วกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิหรือหมั่นทำบุญเป็นประจำ การทำบุญอ่ะจริงๆทำได้ทุกรูปแบบเลย แต่ถ้าช่วงนี้คุณจะทำบุญอะไรอ่ะแนะนำว่าให้ทำเกี่ยวกับเรื่องทำบุญทำทานทั่วไปเลยให้คนยากไร้หรือว่าให้กับสรรพสัตว์ก็จะยิ่งดีทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์หรือมูลนิธิช้างก็ได้หรือหมาแมวจรหรือสรรพสัตว์อื่นๆที่เป็นจรนะคะ แล้วก็ คนที่อาจจะด้อยโอกาสคนยากไร้ต่างๆก็ได้นะคะเน้นเป็นอาจจะเป็นการซื้อของไปบริจาคดีกว่านะคะ อาจจะไม่ต้องให้ตังก็ได้แต่ซื้อของไปบริจาคก็ดี แต่ถ้าเราบอกเราอยากแบบจะให้ตังก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ช่วงนี้ ถ้าคุณทำในสิ่งที่กิ่งฟ้าบอกดวงจะยิ่งโอเคขึ้นนะคะ แต่ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วย แต่ไพ่ขึ้นว่าอย่าทำอะไรผิดศีลธรรม เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรผิดศีลธรรมดวงที่กำลังโอเค drop ดิ่งลงทันทีต้องระวังให้มาก แต่ช่วงนี้ไพ่มันจะมีคำเตือนว่าบางทีเราเองอาจจะกำลังทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงอยู่ หรือว่าเหมือนประหนึ่งว่าอนาคตของเรามันอยู่ในกำมือของเรามากๆ แล้วเราเองอาจจะต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง หรือว่ามันมีเรื่องที่เราคิดไม่ตกอยู่ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณค่อยๆแบบขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างที่เขามีความรู้มากกว่าเราแล้วก็ฟังหัวใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรมากที่สุด เดี๋ยวมันจะตัดสินใจได้เอง เพราะว่าไพ่มันขึ้นสุดท้ายแล้วคลื่นมันจะสงบลง เพราะไพ่ขึ้นแบบ The Oracle อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษ มันจะมีเวอร์ชั่นที่แบบวุ่นวายกับเวอร์ชั่นที่นิ่งสงบ อันนี้มันคือแปลว่ามัน calm down ใจจะสงบลง หรือว่าจะคิดได้ หรือว่า ความคิดของคุณจะตกผลึกได้ในช่วงนี้นะคะเรื่องการเรียนการศึกษาช่วงนี้ดีบางคนอาจจะมีการ plan ที่จะเรียนต่อเรียนเพิ่มหรือว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนเตรียมตัวสอบเตรียมตัวเรียนอะไรต่างๆดีทั้งหมดค่ะในเรื่องการเรียนการศึกษานะคะช่วงนี้บางคนอาจจะมี plan ที่จะทำอะไรเพิ่มเติมหรือบางคนอาจจะมีอำนาจมีบารมีบางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นก็เป็นได้นะคะแต่ไพ่ขึ้นพญายมราชส่วนมากแล้วมันแปลว่าอะไรมันมีการตัดสินความทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ประโยคคลาสสิกซึ่งกิ่งฟ้าจะให้สำหรับคุณนะคะฉะนั้นถ้าคุณปฏิบัติดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าโอกาสในด้านต่างๆสิ่งดีๆพลังงานดีๆปกปักรักษาคุณแน่นอนช่วงนี้ไอเดียของคุณจะพุ่งกระฉูดมากแต่จะพุ่งกระฉูดช่วงตอนกลางคืนหรือเปรียบเปยถ้าใครจะไลฟ์สดขายของช่วงนี้ตอนกลางคืนอาจจะขายดีกว่าปกติแบบช่วงแบบพระอาทิตย์ตกดินเป็นต้นไปอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องจัดการหลากหลายเรื่องเป็นหนึ่งงานลาดงานหลวงฉันต้องจัดการด้วยตัวของตัวเองเยอะหรือเราต้องดูแลหลากหลายอย่างหลากหลายฝ่ายบางคนอาจจะทำงานด้วยเรียนไปด้วยบางคนอาจจะบอกว่าต้องจัดการเรื่องงานจัดการเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องบุกลุยเยอะเหมือนกันนะคะหรืองานของคุณมัน เป็นอาชีพที่ต้องบุกลุยหรือว่าต้องแบบฝ่าไปข้างหน้าตลอดอะไรเงี้ยซึ่งกิ่งฟ้ามองว่าดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นการเจริญก้าวหน้าเห็นไหมคือข่าวดีมันคือความรุ่งเรืองแปลว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นจากที่แบบอาจจะตอนนี้แบบสมมติเปรียบเปรยว่าเราอาจจะอยู่ในขั้นที่กำลังเฉยๆเรื่องการเงินแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาศัตรูแพ้พ่ายคนที่คิดไม่ดีกับเราหรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูเสมอไปแต่อาจจะเป็นอุปสรรคอะไรต่างๆจะหลุดพ้นอะไรที่มันไม่ดีก็จะมีเหตุหลุดพ้นออกไปนะคะช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดทำบุญกิ่งฟ้าไม่แน่ใจว่าพูดไปหรือยังถ้าพูดซ้ำต้องขออภัยนะคะแต่ถ้าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกอ๋อน่าจะยังไม่ได้พูด เป็นทำบุญลงศพศพและญาติผ้าห่อศพต่างๆนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายค่ะจะยิ่งดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรใดๆจะมีคนมาช่วยเหลือแก้ให้ตรงจุดหรือว่ามีการแก้ไขเกิดขึ้นหรือเราอาจจะเป็นคนที่ไปช่วยในการแก้ไขแล้วทุกอย่างปัญหาทุกอย่างจะจบลงเพราะตัวเราก็เป็นได้ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำแต่บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีงานมงคลหรือไปร่วมงานมงคลของผู้อื่นก็ได้บางคนอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่บางคนอาจจะมีการแต่งงานบางคนอาจจะมีงานบุญที่เป็นงานบุญอะไรก็ตามแต่ดีๆช่วงนี้เกิดขึ้นทั้งเป็นเจ้าภาพเองหรือไปร่วมก็ดีทั้งหมดค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยใบโพสีทองนี่คือความมงคลความสิริมงคลช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะไปอยู่ในงานที่เป็นสิริมงคลนะคะหรือคุณเองอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นแรงบุญหรือฐานบุญที่ดีการถ่ายทอดวิชาบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้อง มีการสอนวิชาความรู้ให้แก่ผู้อื่นหรือในเวลาเดียวกันอาจจะมีคนมาช่วยสอนให้กับเรากิ่งฟ้าถึงบอกว่าดวงในเรื่องการเรียนการศึกษาไม่ว่าคุณจะกำลังเรียนต่ออยู่หรือบางคนอาจจะเรียนเรื่องเนื้องานต่างๆเรียนภาษาเพิ่มทุกเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่างๆช่วงนี้ดวงขึ้นเป็นพิเศษดีมากๆนะคะการเรียนรู้ของคุณจะสมองโลดแล่นมากๆมีคนคอยดูแลคอย take care ถ้าช่วงนี้บางคนอาจจะหมกมุ่นนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าไม่เชิงหมกมุ่นกิ่งฟ้าอาจจะใช้คำพูดผิดต้องขออภัยช่วงนี้บางคนอาจจะค่อนข้างวุ่นวายกับบุตรลูกเยอะหรืออาจจะแปลว่าต้องดูแลลูกเยอะก็ได้แต่ไม่เช่นนั้นจะแปลว่ามีคนคอย take care ดูแลหรืออุปถัมภ์ค้ำชูหรือผู้ใหญ่คอยเมตตาคุณดีช่วงนี้นะคะถ้ามองในเรื่องความรักคุณเองอาจจะมีโอกาสที่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนอาจจะไป return กับคนเดิมคนเก่าไม่เสมอไปแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีหรือจากที่โกรธกันอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนความสัมพันธ์จะดีขึ้นในหลายๆด้านก็ได้ถ้ามาในรูปแบบเพื่อนหรือความรักก็ตามได้หมดเลยแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือบางคนอาจจะบอกไม่เคยรู้จักเลยแต่รู้สึกคุ้นเคยเมื่อตอนที่ได้คุยกันประหนึ่งเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนมันมีบุญมีกรรมวาสนาที่อาจจะเคยทำร่วมกันมาแล้วมาเจอกันถ้าจะบอกอีกรูปแบบนึงช่วงนี้ต้องระมัดระวังพวกมีดบาดหรือพวกเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้หนักหนาอะไรหรือลื่นล้มหัวเข่ากระแทกต้องระวังอยู่ดีเนาะมันก็อันตรายเนาะแต่ก็คือระวังนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีพลังมีอำนาจมีบารมีนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีกันย์ดวงของคุณจะฟื้นฟูไปในทางที่ดีช่วงนี้อาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ไทยขึ้นมาคือการเจริญก้าวหน้าจะค่อยๆดีขึ้นแต่ช้านิดนึงแต่ช้าแต่มีความมั่นคงอย่างเต่านะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะฟื้นฟูเจริญก้าวหน้าขอให้คำทำนายดีๆนี้เป็นของคุณแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันเป็นคำเตือนขอให้คุณแค่ระมัดระวังเอาไว้เท่านั้นเองนะคะมันดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณอยู่ดีนะคะอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติอันนี้นะเปรียบเปยนะเปรียบเปยว่าถ้าสมมติมันมีการนอกใจกันหรือว่ามันมีเหตุที่เหมือนไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยวิบากกรรมมันเข้าหาตัวคุณเองไวมากๆฉะนั้นอย่าหาทำนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณบนปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ